ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรกูจะตั้งถ่ายอย่างนี้แหละ ถ่ายน้องๆด้วย มันมีคนอื่นถ่ายแล้วไง มุมอื่นมันมี
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้ามา
มีแดนเซอร์ไหมมีแดนเซอร์ไหม มามีรางวัลให้แดนเซอร์ด้วย
อยู่ด้วยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อน
เพลงกันน่าเต้นน่าเต้นเนาะ
ฝนฟ้าลงมาโปรดจงช่วยหยุดเวลาจะได้ไหม
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเร็ว
ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้า
ยกมือขวาพร้อมกันแล้ว
ๆเธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเขาแล้วไม่อยากหายไป ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่หลบฝนกับฉันด้วยกันทั้งวันแค่เธอกับฉันได้รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้
ยกหน่อยลูกยกหน่อยเออ เพลงเนาะเพลงเนาะเพลงเนาะ
เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง
เออเพลงเนาะเพลงเนาะ
เธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม เจอเขาแล้วไม่อยากหายไป
เพลงช้าๆเข้ากับบรรยากาศติดฝน ติดฝนอีกในหนึ่งก็คือติดคนชื่อฝน โอเคนะคะ
อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป
เอามาเรามือเรามืออยู่ไหนยาย ขอเร็วๆให้น้องอีกสักเพลงหนึ่งก่อนสิลูกก่อนที่ท่านประธานจะมาถึงเปิดค่ะยายแล่มมาแล้วเนี่ยยายเก๊มาด้วย ได้ไหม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 น้องได้ไหมได้จะได้ได้ขนมเอ้ยรับเถอะลูกเออพยักหน้าไปเออเอาเลยลูกเต็มที่ไปเลย พี่ไมค์มาเต้นกับน้องหน่อยตรงนู้นลูกเออพาน้องเต้นเออ
มาเลยทีมโค้ช
มามาอ่ะใครได้มั่งเดี๋ยวเดี๋ยวใครได้เดี๋ยว
ทีม cover dance มา
เดี๋ยว งั้นชุดนี้มีได้ยายแล่มนะอย่าเพิ่งนะได้ไหมคะได้ไหมคะได้นะคะได้ไหมคะได้ก็ได้ได้ก็ได้โอเคได้ก็ได้อ่ะได้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เอาเอาเลยค่ะได้ก็ได้ เอามาเลยค่ะมาเลยเออ มาลูกมาแดนเซอร์มาข้างหน้าเลยน้อง โอ้ยมาติดอะไรนักหนาฝนอ่ะพอเถอะ โอ้ยเอายายแลมมาเล่นหนึ่งยายอยากดู อ่ะพอ ขอเสียงยายแลมหน่อยแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวสุดยอด อ้าว อ้าวเอาเลยลูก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 เลยอ่ะเอาเลยไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่มีอะไรน่าอายลูกเร็ว อ้าว เออ น่านั่นน่ะยายแลมเด้อหลานยายแลม
เราต่างมองย้อนไป
เออ
อายุแก่ได้ไว้จะไป
ปับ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 มีมาตอนนี้ปับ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 เออ
เขาลงดาวก็พัทยาลาปีเยลัมโซพีก็ออกมาที่แห่งดาว
มาลูกอ่ะเออ เออเออเออ
ยายลำ
ว่าไงคะ
ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ
อ้าว จ้า
ของแก้วความรักยังจำแกสู้ทนทำเก็บทำมาหลายปี เที่ยงคืน
โอ้
บรรเลงอะไรนางทำเพลง
เออโอ้โหเอวโอ้โหเอวโอ้โหเอว
ยักย้าย
ปับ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 
อยากอายดีฟ้าที่ก็คือลักกี้สตา
โอ้ อะไร สุดยอด
โอ้โอ้โอ้
จ้า จ้า ปั๊บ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปั๊บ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  โอ้โหไม่ธรรมดายายแลมบุกเลยเดี๋ยวโอ้ยหลานยายแลม หลานยายแลมหลานยายแลม เออเออเออ โอ้ จ้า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 
แกลำแกเรา
เอ
ผมยาวสีขาวเข้าจัง
อ
เน็บ